เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายวันมูหะมัดนอร์ มะทา ประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร นำนายเวือง ดิ่งเหวะ ประธานสภาแห่งชาติสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐสภาไทย ในโอกาสนี้นายฟาน จีทัน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทย นางเหงียนทีกิมอัน ล่ามประจำคณะประธานสภาแห่งชาติ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ปฏิบัติหน้าที่ล่ามภาษาเวียดนามไทย และว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัฒน์สุขานันท์ รองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร รักษาราชการแทนเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ประเทศไทยสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ตั้งแต่วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยมีความสัมพันธ์และความร่วมมืออันมั่นคงระหว่างกันมายาวนาน ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ไปทรงเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพื่อทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางศาสนา ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม รวมทั้งกิจการด้านการทหาร และกิจการที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นำคณะผู้บริหารกระทรวงการคลัง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายเหรียญที่ระลึก พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร เพิ่มเติม เพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย ทั้งนี้กระทรวงการคลังเปิดจำหน่ายเหรียญดังกล่าวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้ประชาชนได้เก็บไว้เป็นที่ระลึก และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร